อ่ะน้องอันอยู่ตรงกลางลูก อ่ะคุณแม่ประกบเลย คุณพ่อคะต้องขอประทานโทษนะคะพอดีวันนี้เป็นคุณแม่วันแม่นะคะเดี๋ยวคุณพ่อถึงคิวเดือนธันวานะพ่อเนาะโอเคนะ
อ่า ป๋าบอกว่ารู้สึกดีมากเลยนั่งห่างกันสักที
นั่งไหมนั่งไหมลูก
แม่นั่งไหวปะ
อ่ะนั่งคุณแม่นั่งไหวไหมแม่นั่งไหวเปล่าอ่ะจัดมาอะไรก่อนใครอยากมาอยู่ใกล้ๆมาเร็วไม่ต้องนั่งที่ก็ได้
โอ้ยตายแล้ว กว่าจะลง
อ่ะขอเชิญพี่ตัวใกล้อยู่ใกล้น้องก็ได้อ่าพี่จะฝากฝังคุณแม่คนใหม่ไว้อีกสักคนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยครับ
อันนี้แม่ตัวแม่ตัว
ไม่ตัวได้มีโอกาสคุยกันข้างหลังละ
อ่าอ่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะภาพนิ่งก่อนนะเฮ้ดังๆภาพนิ่งภาพนิ่ง
เอาเฮ้นะแม่นะไม่เอาอย่างอื่นนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
เอาวิดีโอวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ
ทุกคนพูด keyword พร้อมๆกันรักอั้นครับอย่างนี้นะให้อั้นนับ
หนึ่งสองสาม
รักอั้นครับทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยอ่ะขออีกรอบ
ขออีกรอบหนึ่งโอเคมา
รักอั้นครับแล้วก็เย่ยาวๆหนึ่งสองสาม่
หนึ งสองสาม
รักอั้นครับ
อ่า
หมดลมยัง
หน้ามืดกันหลายคนแล้วเมื่อกี้
อ่ายังได้อยู่โอเคพี่ตัวส่วนตัวไหมเอารูปส่วนตัวให้แม่ตัวนะคะฝากฝังแฟนคลับนะคะแม่ตัวคนใหม่อ่ะแม่ตัวจริงออกมา <laughs> แม่ตัวจริงออกมา <laughs> ไปอยู่กับหนูนี่อยู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเมื่อกี้พ่อเขาอัดวิดีโอใช่ไหมน่ารักจังเลยครอบครัวนี้แล้วทุกครั้งพ่อไปด้วยไหม